สวัสดีค่ะ วิชาศิลปะป สี่ของเรานะคะ จากที่เราได้รับอุปกรณ์ไปแล้ว คือสีน้ำที่เราจะเรียนในเทอมนี้ ของนักเรียนที่ได้ไปจะเป็นกล่องสีนี้นะคะ สีน้ำซึ่งด้านในเนี่ย สวัสดีค่ะ วิชาศิลปะป สี่ของเรานะคะ จากที่เราได้รับอุปกรณ์ไปแล้ว คือสีน้ำที่เราจะเรียนในเทอมนี้ ของนักเรียนที่จะได้ไปจะเป็นกล่องสีนี้นะคะ สีน้ำซึ่งด้านในเนี่ยจะมีอุปกรณ์อยู่แล้วคือสีน้ำ แล้วก็พู่กัน พู่กันจะอยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะ นักเรียนไม่ต้องไปหาซื้อ นะคะ แล้วจะมีตัวกดหมุดที่เอาไว้ เอ่อ ปักเพื่อที่จะเอาสีออกมานะคะ วิธีการใช้คือ นักเรียนเปิด นักเรียนเปิดหลอด นี้นะคะ นักเรียนเปิดหลอดนี้นะคะ มันจะไม่เปิดให้นักเรียน หนูต้องเอาไอ้เข็มหมุดเนี้ยปักลงไปก่อน ระวังอย่าโดนมือตัวเองนะคะ พอปักไปเสร็จ นักเรียนชอบสีอะไร หนูเอาสีนั้นก่อน อันนี้ทดลองเป็นสีแดงนะคะ ทีนี้วิธีการผสมสีของมันนะคะ นักเรียนเอาสีแดงเบียบมาเล็กน้อย ถ้าเราอยากจะได้สีชมพู ง่ายๆเลยสีชมพู นักเรียนก็ใช้สีขาวผสมลงไปนะคะ สีขาวผสมลงไปเล็กน้อยก่อน นักเรียนค่อยๆทำนะคะ ผสมลงไปแล้วก็เอาพู่กันของเรา อันนี้เป็นน้ำสำหรับล้างพู่กันนะ ไม่ต้องเยอะ นะคะ ค่อยๆคน ดูซิว่ามันได้สีที่เราต้องการหรือยัง นะคะ อันนี้ยัง เห็นไหมเอ่ย อันนี้มันจะยังไม่ไม่ออกสีชมพูนักเรียนก็บีบเพิ่มไปอีกเล็กน้อย อ่า ค่อยๆออกสีอ่อนลงไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเห็นว่ามันพอใจแล้ว พอใจแล้ว อยากได้สีอื่นเพิ่ม สีอื่นเพิ่มคือสีอะไรดี อ่ะ ลองอยากได้เป็นสีเขียว สีเขียวนะคะ นักเรียนก็เอาสีเขียว ปักลงไปเหมือนเดิม ปึ๊บ อ่ะ อยู่ห่างกันหน่อย สิ่งที่อยากแนะนำคือไม่ต้องเอาออกมาเยอะนักเรียน เพราะเราไม่ได้ใช้ทุกสีเยอะๆนะคะ ค่อยๆผสมไปทีละน้อย แล้วน้ำไม่ต้องใช้เยอะ เพราะมันจะเหลวหนูจะระบายไม่ได้นะคะ ทีนี้อยากได้สีอื่น นอกจากสีเขียว อยากจะแปลงสีเขียวเป็นสีอื่น เอาสีลองผสมกับสีน้ำเงิน นะคะ น้ำเงิน อ่า มันจะค่อยๆกลายสีนะคะ นักเรียนก็บีบเข้าไปเรื่อยๆ ตอนนี้มัน
มันเป็นสีน้ำทะเลนะคะครู
มันจะกลายเป็นสีค่อนข้างจะน้ำเงินเข้มไปเลยทีเดียว แต่ถ้าอยากได้น้ำเงินอ่อนลงไปหน่อย หนูว่ามันเข้มเกินไปค่ะคุณครู หนูก็เอาสีขาวเจือลงไป มันก็จะเบาลงมานิดนึงนะคะ จากเมื่อกี้ที่มันเข้มๆก็เบาลงมาหน่อย อ่า ทีนี้วิธีการที่เราจะใช้สีระบายลงไปใน ในกระดาษ เราเตรียมกระดาษนะคะ เราเตรียมกระดาษ อันนี้เป็นกระดาษร้อยปอนด์ขนาด เอ สี่ ถ้านักเรียนไม่มีที่บ้าน นักเรียนใช้กระดาษ เอ สี่ อะไรก็ได้ เป็นการทดลองทำนะคะ เป็นการทดลองทำ จะให้สีมันค่อยๆจางลง เราเอาสี อันนี้สีเราผสมมานะคะ เราลงไปก่อน อ่า ไล่ลงไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นวิธีการไล่เฉด เราไม่ต้องไปจุ่มสีเพิ่มนะ เราไปจุ่มน้ำเลย ไปจุ่มน้ำเลย แล้วเราค่อยๆไล่ไป มันจะจางลงไปเรื่อยๆ โดยใช้สีที่มีเดิมอยู่ในพู่กันนั่นแหละ นักเรียนเราค่อยๆไล่ลงไป อ่ะ คราวนี้เรามาดูสีที่เราผสมไว้ตอนแรกเป็นสีชมพู
ไหนๆ แค่มี Protex เดียก็มั่นใจ
สีชมพูนะคะ
ใหม่ Protex ผสาน flaxseed oil ช่วยปกป้องผิวจากแบคที
เอาสีชมพูต่อได้เลยนักเรียน ต่อได้เลย แต่สีชมพูมันจะไม่ค่อย ไม่ข้นเท่าไหร่ จริงๆพู่กันนักเรียนถ้ามีหลายอันนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนพู่กันเลย เพราะอันนี้คืออันเดียวมันจะทำให้สีมันผสมกัน เห็นไหมคะ ตรงรอยต่อเนี่ยมันผสมกัน หรือนักเรียนจะลองเล่นโดยการใช้หลอดเป่าก็ได้นะคะ หลอดเป่าสี นี่อันนี้คือไล่ไล่สีไปเรื่อยๆ เข้มกลางอ่อนนะคะ สีเข้มสีกลางสีอ่อนไล่ไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายให้นักเรียนไปลองทำดูนะคะ ลองทำอย่างไร อันนี้คือผลงานที่เสร็จมาแล้ว เสร็จมาแล้วนะคะ ผลงานที่เสร็จมาแล้ว คือการสะบัดปลายพู่กัน อันนี้ใช้สะบัดอย่างเดียวเลย เป็นรูปกาแล็กซี่นะคะ แล้วนักเรียนก็ต่อเติมภาพด้านล่าง โดยเป็นรูปต้นไม้ ใช้สีไม่มากเลย แต่ว่าออกมาสวยงาม ลองไปฝึกทำดูกันนะคะ
ยังไงอะคะ สะบัดยังไงอะคุณครู
สะบัดอย่างไร วิธีการสะบัดพู่กันให้มันออกมาเป็นจุดๆแบบนี้ นักเรียนมีพู่กันสองอัน อันนึงจิ้มสี และหนูอีกอันนึงหนูก็ไปเคาะ ให้กระจายให้ทั่วๆ
ถ้ามีพู่กันอันเดียวค่ะ
เคาะกับอย่างอื่นก็ได้ค่ะ อ่ะ ที่บ้านมีกรรไกร ที่บ้านมีกรรไกร เอากรรไกรก็ได้ อ่ะ นี่นะคะ กรรไกร หนูก็จิ้มสีเลยเหมือนเดิม แล้วก็เคาะ เหมือนกัน ตะเกียบก็ได้ อุปกรณ์ใกล้มือเอามาทำได้เลยนะคะ ทดลองทำดูนะคะ ทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปแล้วส่งลงไปในกลุ่มด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วิชาศิลปะ ปสี่ของเรานะคะ จากที่เราได้รับอุปกรณ์ไปแล้ว คือสีน้ำที่เราจะเรียนในเทอมนี้ นักเรียนเลือกได้ไปจะเป็นกล่องสีนี้นะคะ กล่องสีน้ำซึ่งด้านในเนี่ย